มาแล้วจ้าสำหรับแดงอินโดที่ท่านรอคอยเด้อจ้ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาแดงอินโดนะคะลายสวยๆจับๆเลยจ้า น้องเก้าใบหนึ่งหลอดค่ะ ฟอร์มกำลังสวย ฟอร์มกำลังน่ารัก แล้วก็ลวดลายของใบดูค่ะ ก็สวยๆเนาะหลายคนกำลังมองหาหลอดใหม่กำลังขึ้นค่ะ ก็งามๆอยู่เด้เนาะใส่ตั้งแม่ได้เลยจ้ะรู้สึกว่าหน่อเขาจะเริ่มปูดๆขึ้นมาแล้วเลยจ้ะนะดูรากเต็มกระถางค่ะไม่ต้องพูดถึงเลยระบบรากเนาะรากดีมากๆเลยจ้ะ วันนี้นภามีเพื่อนฝากขายเนาะสวนข้างบ้านจ้ะมีสองต้นจ้ะ ก็ต้นนี้ก็จะมีลูกแล้วจ้ะลูกก็จะเป็นสีเขียวเนาะ ลูกกับแม่เท่ากันเลยจ้าดูใบเด้อ ดูลักษณะลวดลายของใบน้องเนาะ อันนี้ก็สวยไม่เบาจ้ะอันนี้ก็งาม ไม่ต้องห่วงค่ะระบบรากทะลุจ้ะหน่อใหม่ก็กำลังจะขึ้นอีกนะฝั่งนี้นะพาเขีย